สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คลิปนี้อยู่กับก้อยนะเดี๋ยว วันนี้ขอสลัดลุค แม่บ้านนะคะ เป็น ซี อี โอ หนึ่งวันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเข้าโรงงานไปดูผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ก่อนจะไปก็ขอทาครีมก่อนนะ เพราะว่ากลิ่นตัวแรงก็ต้องระงับกลิ่นตัวไว้ก่อน ก่อนจะไปไหน เดี๋ยวเต่าออกมาโชว์นะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปโรงงานแล้วก็จะไปที่อื่นๆ หลายๆที่เลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าก้อยจะไปที่ไหนบ้าง ก่อนจะไปก็เดี๋ยวแต่งตัวแต่งหน้าก่อนสักครู่นะคะ ร้อนมากเลยแต่งหน้าใน รอบปี นี่ จะบอกว่าก้อยอะแต่งหน้าไม่ไม่เป็นเลยนะทุกคนไม่ได้แต่งนานมากแล้วคือลืมหมดแล้วแต่งหน้าเบาๆเกลี่ยง่ายๆวันนี้เข้าโรงงานขอดูดีสักนิดนึงทุกวันเป็นแม่บ้านอยู่อยู่แต่บ้านเป็นลุคคนสวนเป็นลุคอีแจ๋วอยู่ทุกวันนะคะวันนี้ขอแต่งหน้าดูดีนิดนึงเบาๆพอ ถ้าเขาก็ทำอะไรต่อวะปัดแก้มเขียนตานิดนึง ร้อนมากเลยอะทุกคน นี่เสร็จแล้วหนึ่งข้าง เสร็จแล้วค่ะอาจจะเหมือนลิงตูดแดงสักหน่อยนะทุกคน รอมันหน้ามันเยิ้มๆก่อนรอมันเซ็ตตัว เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเป่าผมแล้วเดี๋ยวไปทาครีมอันนี้ก็จะเป็นกันแดดนะทุกคนอันนี้เป็นตัวเทสแต่เดี๋ยววันนี้ก็จะเข้าโรงงานเดี๋ยวจะเข้าไปดูว่า มันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูโรงงานด้วยว่าโรงงานเขาเป็นแบบไหนออฟฟิศยังไงสถานที่เป็นยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกัน อันนี้ขอทากันแดดก่อนนะก่อนจะออกข้างนอก นี่อันนี้ทาให้ดูหนึ่งข้าง หนึ่งข้างอันนี้มันจะเป็นแบบ นี่เห็นไหมเห็นความต่างไหมทุกคนมันจะปรับผิวสว่างหนึ่งระดับนะคะ ทาไปตอนแรกมันก็จะเหมือนดูขาวๆหน่อยแต่พอมันเซ็ตตัวมันก็คือผิวปกติเลย
ว้าว แม่ทำมาก
ครับรักแร้แม่ขาวมากๆนั่นแหละเดี๋ยววันนี้แม่จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูโรงงานหนูจะไปไหม
จะไป
จะไปเหรอ
ไม่ไปด้วยเหรอ
อื ม
แม่พี่แม่จะไปด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ออฟฟิศแล้วนะคะนี่แต่งตัวเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวมารอไนท์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวไนท์จะไปด้วยแวะเอาเจ้าเด็กมาส่งที่ออฟฟิศก่อน <laughs> วันนี้อยู่กับป๊าป๊านะโอเคไหม ครับ โอ้ แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็จะไปถ่ายคลิปกันนะคะ เตรียมขนของขึ้นรถกันแล้ววันนี้เจ้าเด็กก็จะไปอยู่กับป๊าป๊า
ได้มาตอนไหนอะ
น่าจะสักพักหนึ่งอะ เลี้ยงลูกอีกหนึ่งวันเดี๋ยวรอไนท์มาก่อนนะคะ นี่ไนท์มาแล้วนะคะเราอยู่กันบนรถแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าโรงงานของเราเป็นยังไงนะคะ โอ้ยรถติดจังเลย
เจ็ดนาที อีกเจ็ดนาทีถึง
ใกล้ถึงแล้วนะคะอีกเจ็ดนาที ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้ว ไม่รู้เลย <laughs> ตาม จี พี เอส อย่างเดียว
คิดว่าน่าอยู่แถววังพีเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปดูบริษัทที่เราผลิตนะคะเดี๋ยวจะไปดูผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วย
ไปดูกระบวนการการทำงานของเขาว่า
ใช่ค่ะ
เอ้ยมัน มันมาตรฐานนะเราถึงเลือกอะไร
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู
ไปดู
ว่าเป็นยังไงนะคะใกล้ถึงแล้วนะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ คุณบูมค่ะคนดูแลผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> เชิญครับ
อันนี้ก็เป็นบริษัทที่เรา ผลิตอยู่นะคะเดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดูข้างใน
ครับ
เดี๋ยวรอไนท์สักครู่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนออฟฟิศครับด้านบนก็เป็นออฟฟิศหมดเลยแล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นอ่าตัวห้องประชุมครับห้องประชุมใหญ่แล้วก็ด้านหลังของห้องประชุมก็เป็นอ่าเฟสที่เราใช้การผลิตครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมเชิญ
นี่คือใหญ่มาก
อันนี้เราก็ลองเป็นกันแดดนะคะปรับผิวสว่าง
หรือเราลงตึกนี้ไหมซึ่งตึกเดียวกัน
เดี๋ยวรอดูหน้าตาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของก้อยนะคะ มุมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ
ไปแล้วเราคุยรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูโรงงานใหญ่มาก นู่นไปถึงนู่นเลย ไหนต่อคะ ซี อี โอ คนสวยของฉัน สู้ๆนะ ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เอาละค่ะ เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็หมดเวลาไปอีกหนึ่งวันวันนี้ ตื่นเช้ามาเข้าบริษัท เข้าไปคุยรายละเอียดเรื่องการทำผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่นะคะ สุดท้ายก็ไม่ได้ไปไหนเลย นอกจากเข้าบริษัทไปคุยรายละเอียดนะคะ วันนี้ไม่ได้พาเข้าไปดูในไลน์ผลิตเลย เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เลยดูบริเวณรอบนอกของบริษัทแล้วก็แพ็กเกจอื่นๆนะคะ
บริเวณรอบรั้ว
รอบโรงงานนั่นแหละ รอบบริษัทนั่นแหละเนาะแล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะ พาไปดูบริษัทนะคะ
ฝากติดตามด้วยสิ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
เออ งั้นเต็งก็พูดหมดเลยสิทางนั้นน่ะ แล้วก็ฝากสินค้าด้วยนะคะ ครีมรักแร้ขาว Beettle White ค่ะ ทาได้หมดเลย คอขาหนีบตาตุ่มรักแร้นะคะ มีปัญหาดำด้านตรงไหนก็คือทาได้หมดเลยช่วยระงับกลิ่นตัวนะคะ ฝากด้วยค่ะ ใครกลิ่นตัวแรงนี้ต้องทานะคะ สั่งเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอะไร
ทิ้ง
ปะ เออ
ทิ้งช่องทางการติดต่อ
นั่นแหละ ใต้ ใต้คลิปนี้แหละ อ่ะ ไปดูกันละกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวพาวอล์กใหม่ เดี๋ยวพาเที่ยวใหม่นะคะ แค่นี้แหละ <laughs> บ๊ายบาย